มะหาดสุก เห็นไหม มันจะสีชมพูแบบนี้เลย นี่นะ ไม่มีเม็ด มันดอกหวานหวานอมเปรี้ยว น่ากินมาก หวานหวานเปรี้ยว มันอร่อยเหมือนอะไรนะ บอกไม่ถูก ออกมาเดือไม่แน่ใจ หวานหวานเปรี้ยวๆชื่นใจ ลูกมะหาด หากินนะทุกคนอร่อย